อ่ะไปต่อ อ่าตำนานนิทานชาติเวรอาจารย์แนะนำเลยนะ เรียนโหราศาสตร์แล้วไม่รู้จักนิทานชาติเวรเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยนะนักโหราศาสตร์จะต้องรู้จักตำนานนิทานชาติเวร อาจารย์จะ อธิบายสักเรื่องหนึ่งแล้วกันแล้วก็แปลความ แล้วก็เรื่องอื่นๆนักศึกษาจะได้เข้าใจนะครับ ก็จะไม่พูดทุกเรื่องนะเสียเวลา นะครับจะต้องไปเรื่องที่จำเป็นจำเป็นนะครับอันนี้ก็จำเป็นเพียงแต่ว่าใช้อ่านเอาได้ นะครับอ่านแล้วขอให้เข้าใจเองแต่นี้วิธีการทำความเข้าใจนะครับทางโหราศาสตร์ เขาก็แต่งเป็นนิทานไว้ นะครับแล้วเอาความหมายของนิทานเนี่ยมาใช้ในการพยากรณ์ อ่ะ อาจารย์จะอธิบายให้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งเรื่อง เอาเรื่องที่หนึ่งเลย นะครับลองดูนะครับเรื่องการสร้างสระน้ำอมฤต นะครับในเริ่มต้นของโลกใบนี้เริ่มปฐมกันเนี่ยนะครับ พระอาทิตย์ ได้เกิดเป็นพญาครุฑอันนี้อยู่ในหน้าที่ สี่สิบสาม ไปอ่านนะครับในตำราในทุกเรื่องในตำราสำคัญทั้งหมดนะครับ <laughs> พระอาทิตย์ได้เกิดเป็นพญาครุฑ และพระพฤหัสบดีเกิดเป็นพระอินทร์ นะครับ ลองนึกภาพตามนะ พระเสาร์เกิดเป็นพญานาค อยู่ในน้ำนะครับ แล้วรูปทรงด้วยนะ รถไฟในดาวเสาร์นะถ้ายาวๆอย่างเงี้ย <laughs> และพระอังคารเกิดเป็นพญาราชสีห์ นะครับ ดำริพร้อมใจกันสร้างสระน้ำไว้ให้เป็นที่อาศัยของมนุษย์และเทวดา แปลว่า นะครับ ทั้งสามสี่องค์เนี่ยนะครับทั้งอาทิตย์พฤหัส เสาร์แล้วก็อังคารเนี่ยนะครับ ก็ปรึกษาหารือกันจะสร้างสระน้ำ นะครับให้ใช้ประโยชน์ นะ กับมนุษย์กับเทวดาเนี่ย ก็เลยพากันไปปรึกษากับราหู ขอให้ช่วยสร้างสระน้ำ นะครับให้ช่วยกันเพราะราหูนี่มีฤทธิ์เยอะ นะครับราหูนี่ฤทธิ์เยอะมาก ราหูตอบว่า อันตัวเราไม่ได้อาศัยน้ำหรือแผ่นดินด้วยเลย นะครับ ราหูเนี่ยอยู่บนอากาศ พวกท่านจะทำอย่างไรก็เชิญท่านทำตามอัธยาศัยเถิด เราไม่ช่วยท่านและไม่เกี่ยวข้อง ไม่ช่วยพูดง่ายๆ ตั้งแต่นั้นมาเทวดาทั้งสี่ สี่องค์นั่นแหละ ทั้งอาทิตย์พฤหัส อังคาร ที่ว่าไปนะครับ ก็ ก็เป็นเดือดเป็นแค้นนะนะไปขอให้ช่วยก็ไม่ช่วย นะครับ ต่อมา ก็ได้สร้างสระเนี่ยชื่อว่าสระอมฤตเสร็จเรียบร้อย ก็คิดอ่านการให้รักษาหน้าที่กันต่อไป ก็จะให้มีคนดูแล นะครับ น้ำในสระนี้ถ้าใครดื่มกินเข้าไปแล้วไม่ตาย นะจะเป็นอมฤตเป็นอมตะพูดง่ายๆนะครับ พระอินทร์เนี่ยรักษาเขาพระสุเมรุ <coughs> พญาครุฑ รักษา เขาสัตตบริภัณฑ์ พระราชสีห์รักษาป่าหิมพานต์ พญานาครักษามหาสมุทร อยู่กันมานานมาวันหนึ่งพญาครุฑ ไล่จะกินพญานาคขึ้นมาซะแล้ว <laughs> อยู่ๆเป็นยังไงขึ้นมานะครับ พญาครุฑ ไล่จะกินพญานาค พญานาค วิ่งแล่นหนีไปพึ่งราหู เพราะว่า จริงๆแล้วเสากับราหูเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเห็นไหมครับ เสายังยกราศีกุมให้ราหูอยู่เลย อ่ะพญานาคก็ ไปพึ่งราหูขอร้องให้ช่วย อ่าพอเป็นเพื่อนกันราหูเองในนั้นก็จำเป็นต้องช่วย นะครับเหลือก็เลยเข้ากั้นทางขวางหน้าพญาครุฑพญาครุฑเนี่ยอาทิตย์เนาะ อ่า แล้วร้องสวัสดว่าเหวยครุฑใจบาป เองมาไล่กินพวกข้าทำไม พญาครุฑตอบว่านางนี้เป็นอาหารของเรา เราจึงจำเป็นต้องไล่กิน คือตามเทวตำนานเนี่ยว่าครุฑได้รับพรจากพระนารายณ์ นะครับ พระนารายณ์มีพญาครุฑเป็นพาหนะเห็นไหมครับ นารายณ์ทรงครุฑนั่นแหละ แล้วประทับราหูด้วย <laughs> อ่ะลองดูต่อไปนะครับ ราหูได้ฟังดังนั้นก็โกรธ โจรทยานวิ่งเข้าไล่พญาครุฑ นะครับราหูเนี่ยไล่พระอาทิตย์ นะครับ พญาครุฑเห็นท่า ไม่ได้การจึง แล่นหนีไปพึ่งพระอินทร์ ส่วนราหูก็มิอาจไล่เข้าไปได้ ก็หยุดแล้วเกิดอาการกระหายน้ำ ราหูเหนื่อย กระหายน้ำ จึงลงไปกินน้ำในสระอมฤต อ่าน้ำนี่กินเข้าไปแล้วเป็นอมตะเห็นไหม ช่วยก็ไม่ช่วยแล้วลงไปกินอีก พระกินพระอินทร์เห็นดังนั้นก็โกรธเพราะทีแรก ขอร้องให้ช่วยเหลือ อ่าเรื่องทำสระราหูไม่ช่วย อ่า พอสร้างเสร็จแล้วก็มากิน พระอินทร์ก็เลย จับจักรเนี่ยนะครับขว้างจักรใส่ราหู นะครับ ถูกราหูนี่ขาดไปสองท่อนเลย นะจักรจักรพระอินทร์ นะครับ ด้วยเดชะอำนาจได้ดื่มน้ำอมฤต จึงไม่ตายทั้งสองท่อน ราหูไม่ตายทั้งสองท่อนเลย ราหูจึงแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเรียกว่าราหูอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าเกตเห็นไหมพระเกตจากตำนานเกิดขึ้นมาจากเรื่องนี้ อ่ะพยากรณ์ พยากรณ์ ถ้าอาทิตย์ต้องเสา ว่ามีผู้จะคิดร้ายตน แต่จะได้พึ่งผู้ใหญ่ ถ้าราหูต้องเสาก็พยากรณ์อย่างเดียวกัน นะครับในหนึ่งว่าจะได้มิตร เสาราหูที่คอยช่วยเหลือกัน ได้รับประโยชน์จากมิตรถ้าเสาต้องราหู จะได้พบมิตร ใจร้ายพาไปหาเรื่องถ้าราหูต้องอาทิตย์เนี่ยราหูต้องอาทิตย์ มีปัญหากันพยากรณ์ว่าจะจากที่อยู่และลูกเมียจะต้องเดินทาง ถ้าพระราชบดีต้องราหู ทำให้กิจการใดมักได้ครึ่งเสียครึ่ง ก็ ไปอ่านแล้วกันนะครับนักโหราศาสตร์ ถ้าไม่เคยเรียนเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องพวกนี้โอ้โหไม่ได้เลยนะ <laughs> เสียมาถึงอาจารย์สิทธาแล้วไม่ได้สอนตำนานนิทานชาติเวรนี่ไม่ได้อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สาปาโมกกับบริวาร ชาติหนึ่งมีเรื่องเล่าว่า พระพฤหัสบดีเกิดเป็นอาจารย์ที่สาปาโมกเป็นอาจารย์ นะพฤหัสนี่เป็นอาจารย์ มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนชื่อนางจัน อ่าเห็นไหมครับ พระรหัสมีลูกชื่อนางจันดาวจันนั่นแหละ พระอาทิตย์เกิดเป็นหนุ่มมานพอันนี้ดาวอาทิตย์เกิดเป็นหนุ่มมานพ ได้ไปขอศึกษาเล่าเรียน ศิลปศาสตร์ในสำนักของ ทิสาปาโมกหรือพระรหัสนั่นแหละ พระรหัสนี่เป็นเป็นพ่อ เห็นว่าเป็นบุคคลที่มีความฉลาดไหวพริบดีนะเห็นว่าอาทิตย์ฉลาด นะการเล่าเรียนก็ท่องบนจดจำได้มากจึงเห็น ว่าต่อไปข้างหน้าพอจะได้พึ่งพาอาศัยได้จึงยกนางจัน พระรหัสก็ยกนางจันนะผู้เป็นบุตรีก็เป็นลูกสาวให้เป็นภริยาให้เป็นเมียแก่พระอาทิตย์ นะยก จันทร์ให้เป็นเมียพระอาทิตย์ เมื่อพระอาทิตย์เชยชม นางแล้ว ก็เก็บนางไว้ในตลับทองเอาจันทร์เนี่ยไว้ในตลับทอง นะเสร็จแล้วออกไปหากิน อังคารเนี่ยเป็นโจรไม่ง่ายเป็นเพทยาธร อังคารนี่เป็นเพทยาธร เป็นโจรน่ะ เข้าไปเป็นชู้กับนางจันทร์ในตลับนั้น ที่ที่อาทิตย์เก็บไว้ พระฤหัสบดีที่เป็นพ่อเห็นเหตุการณ์โดยตลอด นะครับ เมื่อพระอาทิตย์กลับจากป่าคือไปหาอาหาร พระพฤหัสบดีก็แกล้งแต่งเชียงหมากไว้สามที่ พ่อ แต่งเชียงหมากไว้สามที่ปกติจะเป็นสองที่ นะครับก็คืออาทิตย์กับนางจันทร์น่ะ อันนี้แต่งไว้สามที่เพื่อให้อาทิตย์เนี่ยได้รู้เรื่อง ว่ามีอังคารเข้าไปสมจรกับนางจันทร์ในตลับในตลับ นะครับเข้าไปเป็นชู้นั่นแหละ ครั้นพระอาทิตย์กลับมาถึงอาสม นะครับอาสมคือที่พักของอาจารย์นั่นแหละเห็นพระพฤหัสบดีแต่งเชียงหมากเป็นสามที่ ก็ถามว่า ถามพระหัสเลยทุกวัน เจ้ากูตั้งเพียงสองที่ วันนี้ไฉนจึงตั้งสามที่ พระราชบดี อ่า จึงว่าถ้าเธอจะใคร่รู้เหตุ ก็จงไปเปิดฝาตลับทองดูเถิดพระอาทิตย์ก็เลยไปเปิดดูเห็นอังคารสมจรอยู่ด้วยนางจันทร์เห็น อังคารเป็นชู้กับเมียตัวเองเป็นชู้กับดาวจันทร์ ก็ยกพระขัน นะ ขึ้นจะฟัน เพทยาธรจะฟันอังคาร เพทยาธรก็โผล่ออกขึ้นไปบนอากาศ นะเหินขึ้นไปบนอากาศ เพราะอังคารธาตุลม แล้วกลับเอาพระขันสับหน้าพระอาทิตย์แตก เอามีดฟันพระอาทิตย์อะพูดง่ายๆ พระอาทิตย์จึงขว้างจากไปต้องเพชรยาตอนขาขาดห่อหนีไป นี่เรื่องเป็นอย่างนี้ พยากรณ์ ถ้าอังคารต้องอาทิตย์เห็นไหมครับ อังคารไปเป็นชู้นางจันทร์นะครับต้องพระอาทิตย์เกรงหัวจะแตกเห็นไหม อังคารเอาพระขันสับหัวอาทิตย์เลือดจะออก หรือว่าจะตกจากที่สูงหรือว่าผิดด้วย ชู้เมียท่าน พระจันทร์จึงเป็นศัตรูต่อพระฤหัส ตามตำรานี้นะ เป็นศัตรู เพราะว่า ตัวเองเป็นชู้กับอังคารแต่พ่อตัวเองไปบอกพระอาทิตย์ นะครับและพระอาทิตย์กับพระพฤหัสบดีก็เป็นมิตรแก่กัน อ่าเพราะว่าพระฤหัสก็ชอบพระอาทิตย์อยู่นะครับแล้วก็บอกพระอาทิตย์ด้วยว่าอังคารมาเป็นชู้ นะครับ อันนี้ก็นำไปสู่เรื่อง คู่ดาว เช่นอันนี้ อาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่อย่างเงี้ยหรือว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เสาร์กับ ราหูเนี่ยก็เป็นคู่มิตรกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยมาจากเรื่องพวกนี้ด้วยเห็นไหมครับ ถ้าพระอาทิตย์จรถึงพระราชบดี ว่าจะได้มิตรสหายมากเห็นว่าเป็นเพื่อนกัน และจะได้ทรัพย์สมบัติลูกเมีย พระรหัสยก เมียลูกให้เห็นไหมถ้าอาคารต้องจันทร์ เนี่ยจะเป็นเป็นชู้กันเห็นไหม หรือจะจากที่อยู่ จากพ่อแม่ลูกเมียถ้าอังคารถึงพฤหัสบดีเกเขาจะผูกเวรแก่ตน นะครับถ้าพระจันทร์อังคารพฤหัสจรมาต้องกันว่าศัตรูเก่าจะดูหมิ่น นะครับ โอเคก็อาจารย์ก็เล่า เป็นตัวอย่างสักสองเรื่องพอนะครับ เรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ยาว นะครับก็จะแปลความลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับนักศึกษาก็ไปอ่านนะครับ อ่านให้ได้นะครับเพราะว่านักโหราศาสตร์เนี่ย เขาเรียนเรื่องพวกนี้กันทุกคนนะ <laughs> ไม่เรียนไม่ได้นะเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงตำนานนิทานชาติเวรบอกอ๋อเรียนมาแล้ว ในโหราศาสตร์ นะครับเรื่องถัดๆไปนี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับ เนี่ยสมมติว่า ไฟกับไม้เกต ในปางก่อน อังคารเป็นไม้ไม้เกต ราหูเป็นไฟป่า มาไหม้ไม้เกต พยากรณ์ว่า พระราหูต้องอาคาร ให้เกงไฟจะไหม้เรือนและตัวด้วย เนี่ยเอาอย่างนี้เลยแปลกันตรงๆอย่างนี้เลย นะครับประมาณนี้ อ่านะครับก็เลย มาถึงเรื่องของคำว่าคู่ดาว นะครับอ่าดูบนกระดาน เดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูรูป คู่ดาวที่สำคัญ นะครับที่นักศึกษาจะต้อง จำให้ได้เลย นะครับคู่ดาวนะครับ คู่มิตร เนี่ยมาจากตำนานนิทานชาติเวรนั่นแหละ คู่ธาตุ คู่ศัตรู คู่ สมพล อาจจะมีสี่คู่หลักๆนะครับ เริ่มที่คู่มิตร มิตรที่แปลว่าเพื่อนนะครับ ในตำรามีอยู่แล้วนะครับ อาจารย์ไม่ต้องเขียนละกันเดี๋ยวอยู่ในหน้าไหนนักศึกษาช่วยดูนะครับเปิดเปิดเจอ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู จันทร์โฉมตรูคู่พุธนงเยาว์ สุขปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน เดี๋ยวดูที่หน้าไหน แต่ถ้าเจอบอกด้วยนะครับจะได้เร็ว
สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้า อ่ะ คู่ดาว อยู่ในหน้าสี่สิบเก้าครับนักศึกษา มาดูที่รูป อาทิตย์ เป็นมิตรกับครู จันทร์สมตัวคู่ผู้นงเยาว์ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ราหูกับเสาร์เป็นมิตรแก่กัน นะครับก็ควรจะท่องให้ได้ นะครับ เพราะเวลาไปพยากรณ์เนี่ยนะครับถ้าเรา ท่อง นะครับบทกลอะไรต่ออะไรได้เนี่ยมันรู้สึกจะดูแล้ว เป็นผู้ที่มีความรู้เพียงไง นะครับก็จะเกิดความเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับหมอลักษณ์บางทีเขาก็ ท่องกลอนอะไรต่ออะไรซึ่งในตำราก็มีให้ท่องนะครับซึ่งอาจารย์จะแนะนำนะครับเวลาจะทายอะไรก็ท่องเป็นกลอนซะก่อนให้